จาก สี่ อ ที่เราได้กล่าวกันมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ แล้วก็อดิเรกนะคะ ล้วนส่งผลสำคัญต่อผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ยังมีผลกระทบต่อผู้สูงอายุอีกด้วย ถ้าหากผู้สูงอายุไม่ได้รับการทานอาหารที่ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับการออกกำลังกายเนี่ย ก็จะส่งผลต่อทางด้านสุขภาพนะคะ และถ้าหากผู้สูงอายุนะคะ ไม่ได้รับการดูแลจัดการอารมณ์อย่างดีนะคะ หรือว่าไม่มีกิจกรรมที่เหมาะสมให้ผู้สูงอายุนะคะ ก็จะส่งผลให้ผู้สูงอายุนะคะ อาจเกิดความเครียดแล้วก็ทำให้ผู้สูงอายุนะคะ มีอารมณ์หงุดหงิดใส่ผู้ดูแลได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ทั้ง สี่ อ ที่กล่าวมานะคะ ล้วนมีความสำคัญต่อผู้สูงอายุอย่างยิ่งเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะได้รู้กันแล้วนะคะ ว่าอที่ห้าเนี่ยคือออะไร มีความสำคัญมากน้อยกว่า สี่ อที่ผ่านมาอย่างไรนะคะ หรือว่าเป็นอตัวที่สำคัญที่สุดเพราะเป็นอตัวสุดท้ายนะคะ เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
อนามัยคำว่าอนามัยมันก็หมายถึงความสะอาดทางด้านร่างกายแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนาะเราพูดถึงสิ่งแวดล้อมก่อนนะสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างถ้าเป็นที่ในที่บ้านก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นที่สิริอายุเนี่ยมันก็หมายถึงสิ่งแวดล้อมที่มันอยู่รอบตัวผู้สูงอายุอะค่ะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเตียงเนาะห้อง แสงเพียงพอหรือเปล่าโต๊ะอยู่ใกล้ ผู้สูงอายุที่สามารถจะหยิบจับได้ไหมเนาะแล้วก็เตียงสะอาดไหมความสะอาดเนี่ยมันทำให้ มันสำคัญก็คือทำให้ไม่เกิดก่อเชื้อโรคทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถที่จะแบบหยิบจับอะไรได้โดยไม่ต้องกลัวว่ามีเชื้อโรคเพราะฉะนั้นพนักงานก็มีหน้าที่ต้องทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมให้สะอาดอยู่เสมอในทุกเช้าเนี่ยน้องก็จะมีหน้าที่ มีผ้าเพื่อเช็ด เตียงนะคะแล้วก็เช็ดปะหัวเตียงทำความสะอาดเรื่องสิ่งแวดล้อมพื้นของเราก็ใช้วัสดุพิเศษเนาะที่จะสามารถลดแรงกระแทกได้ค่ะ กิจกรรมเรื่องของการดูแลทางด้านความสะอาดทางด้านร่างกายเนาะก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของการเช็ดตัว ในรายที่ต้องเช็ดตัวบนเตียงเนาะ เราจะใช้ ขวดน้ำที่แบบทำให้ผู้สูงอายุเหมือนอาบน้ำในห้องน้ำเลยแฉะนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะเพราะมันใช้น้ำเยอะกว่าปกติเนาะทำให้ผู้สูงอายุเหมือนกับอาบน้ำในห้องน้ำเนาะหรือว่าเป็นเรื่องของการ back rub หรือว่า นวดหลัง back rub หรือว่านวดหลังเพื่อ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดใน ช่วงหลังของผู้สูงอายุเรื่องการตัดผมเราก็ตัดให้ผู้สูงอายุในแต่ละเดือนเนาะถ้าในใครที่สุผมยาวเราก็ตัดผมให้น้องเราเป็นช่างตัดผมตัดเล็บทำความสะอาดเล็บทำความสะอาดมือหรือว่าการแช่มือแช่เท้าในแต่ละสัปดาห์เพื่อดูแลเท้ากับ นิ้วนิ้วมือนิ้วเท้าหรือเท้ากับมือนะผู้สูงอายุเรามั่นใจว่าเท้าเนี่ยนิ่มเพราะว่าการที่เราไม่ได้อาบน้ำในห้องน้ำเนี่ยและเราไม่ได้ถูฝ่าเท้าเป็นประจำทุกวันเนี่ยสังเกตแบบผู้สูงอายุบางคนที่มามาใหม่เนี่ยฝ่าเท้าจะค่อนข้างแข็งเนื่องจากเป็นเรื่องปกติของคนนอนนานแต่มาที่เราพอได้รับการแช่เท้าแช่มือมันก็จะเกิดหลุดการหลุดลอกแล้วก็มีอนามัยที่ดีเรื่องของเท้าแล้วก็มือค่ะ
ค่ะการใช้อนามัยในการดูแลผู้สูงอายุทั้งประเภทติดเตียงและก็ไม่ติดเตียงนะคะทั้งติดเตียงเนี่ยก็จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษเนื่องจากว่าก็ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยนะคะก็จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษแต่ว่าถ้าเป็นประเภทที่ไม่ติดเตียงนอกจากเราจะดูแลแล้วเราก็ยังมีการส่งเสริมแล้วก็กระตุ้นให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการดูแลตัวเองกิจกรรมอนามัยของแผนกสิริอายุนะคะก็จะแบ่งเป็นสองด้านก็จะมีด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ด้านร่างกายด้านสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็จะทำความสะอาดโต๊ะตู้เตียงพื้นสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคนไข้นะคะแล้วก็ในการดูแลผู้สูงอายุการเข้าไปทำกิจกรรมการพยาบาลนี้ค่ะเราก็จะต้องเน้นการล้างมือทั้งก่อนสัมผัสผู้ป่วยหลังสัมผัสผู้ป่วยหลังสัมผัสสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวผู้ป่วยอะค่ะซึ่งในห้องก็จะมีแอลกอฮอล์เจลทุกเตียงนะคะสำหรับไว้ให้เจ้าหน้าที่ไว้ล้างมือก่อนที่จะเข้าไปดูแลผู้สูงอายุอะค่ะ ส่วนอุปกรณ์ของคนไข้ที่จะนำมาใช้กับคนไข้นะคะแล้วก็จะมีการทำความสะอาดการ ส่งฆ่าเชื้อก่อนนะคะที่จะเอามาใช้กับคนไข้ด้วยค่ะกิจกรรมสำหรับอนามัยทางด้านร่างกายนะคะแล้วก็จะมีการเช็ดตัวการดูแลความสะอาดเสื้อผ้าการโกนหนวดเคราการแช่มือแช่เท้าการสระผมแล้วก็จะสระผมสัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะแช่มือแช่เท้าก็จะสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเหมือนกันแล้วก็จะช่วยมีการดูแลเล็บถ้าเล็บยาวเราก็จะช่วยตัดเล็บให้ก็มีการ ทาโลชั่นบำรุงผิวหนังตรงส่วน มือแล้วก็เท้าของคนไข้ให้ด้วยค่ะ อะไรที่บ่งบอกว่าผู้สูงอายุมีสุขอนามัยที่ดีนะคะ ก็คือว่าผู้สูงอายุก็จะมีร่างกายที่สะอาดมีอารมณ์ที่แจ่มใสมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะซึ่งถ้าผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขอนามัยที่ดีก็จะบ่งบอกได้ว่าเราให้การดูแลของผู้สูงอายุดีขึ้นค่ะ
สุขภาพที่ดีอนามัยที่ดีสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยเราดูได้เลยก็คือกลิ่น เนาะถ้าเราเข้าไปหาใครสักคนแล้วสามารถที่จะไปหอมแก้มได้ ไปกอดได้นั่นหมายถึงว่าเราให้การดูแลได้อย่างสะอาดแล้วเราก็สะดวกใจกับการที่จะไปกอดหรือไปหอม เราทำแบบนั้นได้กับผู้สูงอายุของเราก็หมายถึงว่าเราดูแลสุขอนามัยเรื่องกลิ่นต่างๆได้ดีนะเรื่องเอ่อสิ่งแวดล้อมได้เรียบร้อยมันก็จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
ก็ขยะเราก็จะต้องมีการจำแนกขยะเป็นแต่ละประเภทนะคะ ที่นี่ก็จะมีขยะทั่วไป ขยะอันตราย ขยะติดเชื้อ แล้วก็ขยะรีไซเคิล ซึ่งเราก็จะต้องเน้นให้น้องๆเนี่ยทิ้งขยะให้ถูกต้อง ถูกวิธีนะคะ แล้วก็เรื่องขยะเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแม่บ้านนะคะ ที่เขาจะนำไปจัดการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
ส่วนในเรื่องของมาตรฐานการดูแลค่ะ เรามีการควบคุมดูแลมาตรฐานนะคะ ให้ความรู้กับแม่บ้าน ซึ่งเราก็มีจัดให้ความรู้ในส่วนของแม่บ้านของของเราเองนะคะ ในเรื่องของการทำห้องผู้ป่วยทั่วไป หรือแม้กระทั่งการทำห้องผู้ป่วยที่ติดเชื้อนะคะ เราก็มีแนวทางการปฏิบัติต่างๆนะคะ สอนให้เขารู้ขั้นตอนการปฏิบัติ ส่วนใหญ่ ทุกคนนะคะที่พ่อแม่ไปนอนโรงพยาบาลเนาะก็จะมีความกังวลในเรื่องของการไปอยู่โรงพยาบาล จะมีการรับเชื้อจากโรงพยาบาลมาไหม หรือจะมีการติดเชื้อเพิ่มมากจากเดิมหรือเปล่านะคะ ในส่วนตรงนี้อยากอยากให้พวกเรามั่นใจนะคะ ในส่วนของมาตรฐานการทำความสะอาดของพนักงานทำความสะอาดของโรงพยาบาลนะคะ เรามีมาตรฐานในการดูแลเรื่องความสะอาดเป็นอย่างดีนะคะ ห้องผู้ป่วยเราก็ดูแลให้สะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะ พื้นที่ทั่วไป ทางเดินสาธารณะต่างๆ เราก็ดูแลในส่วนห้องน้ำสาธารณะนะคะ เราก็มีแม่บ้านดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ก็จะมีคนไข้เคสหนึ่งผู้หญิงคือตอนที่มา admit ใหม่อะค่ะ admit ใหม่ๆเลยก็จะคือเราก็ต้องประเมินตั้งแต่ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าอยู่แล้ว เพื่อที่จะนำมาวางแผนในการดูแลนะคะ ผู้สูงอายุท่านนี้ก็คือผมยาวเล็บมือยาว ผิวผิวหนังนี่ก็คือจะไม่ไม่คือพูดได้ว่าไม่ค่อยสะอาดอะค่ะ พอมาอยู่ที่เราเราก็ช่วยตัดผมให้ตัดเล็บให้ ดูแลเรื่องผมดูแลทุกอย่างเลยค่ะก็ทำให้คนไข้เคสนี้ค่ะ ดูสะอาดทั้งร่างกายแล้วจิตใจคนไข้นี่ก็คือดูดีขึ้น ดูสดชื่นแจ่มใสขึ้นค่ะ จากการดูแลดูแลของเรา ซึ่งไม่ว่า จะมายังไงจะจะเป็นยังไงมา ซึ่งสุดท้ายแล้วแผนกเราก็คือก็คือจะดูแลใส่ใจให้คนไข้นี่ได้มีร่างกายที่สะอาดสดชื่นแจ่มใสแน่นอนค่ะ
การดูแลที่พูดทั้งหมดมา ห้า อ นะคะมีความสำคัญกับผู้สูงอายุ นะถ้าเราดูได้ดูแลได้ครบและเราดูแลได้ดีมันผลลัพธ์ที่มันได้ก็คือว่าจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยเราดูจากอะไรก็คือกินอยู่หลับนอนในสูงอายุเนี่ยสาม สามเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเป็นพื้นๆถ้ากินได้เอ่อหลับนอนได้ มันชีวิตมันก็มีความสุขบวกกับว่าเราทำให้เขามีคุณค่าจากงานอดิเรกอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มคุณค่าให้ตัวเขาเองมันจะทำให้ผู้สูงอายุที่อยู่ที่เราเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็สามารถที่จะชะลอความเสื่อมมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ดีขึ้นกระดูกไม่ได้แข็งแรงขึ้นแต่ว่าชะลอความเสื่อมกล้ามเนื้อไม่ได้แบบดีขึ้นแต่ว่าชะลอความเสื่อมการสู่วัยชรานั้นถ้าเราชะลอได้มากเท่าไหร่คุณภาพชีวิตมันก็จะดีไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่จะก้าวไปสู่วัยผู้สูงอายุเนาะวันหนึ่งเราทุกคนต้องก้าวไปอยู่หลังจากหกสิบไปแล้วก็คือเป็นสังคมผู้สูงอายุซึ่งแน่นอนมันจะเข้ามาใกล้ทุกทีทุกทีในประเทศไทยเราเราต้องเตรียมความพร้อมสำหรับตัวเราหนึ่งคือเรื่องอะไรเรื่องของสภาวะทางร่างร่างกายเราต้องดูแลร่างกายเราให้แข็งแรงภาวะสภาวะทางเศรษฐกิจเรามีความการเตรียมพร้อมแล้วหรือยังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นหลังจากวัยที่เกษียณแล้วเป็นผู้สูงอายุเราเตรียมเรื่องของการ สังคมหรือยังเราอาจจะแบบว่าสังคมที่เราเคยอยู่ปัจจุบันนี้พอหลังจากหกสิบไปแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เป็นนู่นนี่นั่นแล้วในในสังคมเราอาจจะถูกลดบทบาทลงถ้าเราเตรียมความพร้อมทางด้านสังคมเราอาจจะมีสังคมใหม่ไปสร้างสังคมหลังเกษียณเนาะเรามีความคือทุกอย่างมันต้องเตรียมอะค่ะถ้าเราเตรียมไว้เรียบร้อยเนี่ยเราจะก้าวสู่ความเป็นผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพเราต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ไม่ใช่หลังจากหกสิบแล้วเราถึงจะค่อยมาเตรียมว่าเราเป็นผู้สูงอายุแล้วเราจะทำอะไรณตอนนี้สี่สิบกว่าสี่สิบห้าก็ต้องเตรียมได้แล้วว่าในอนาคตอันอีกสิบห้าปีเนี้ยต้องวางแผนการใช้เงินวางแผนเรื่องสุขภาพวางแผนเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมว่าเราจะไปในรูปแบบไหนแล้วเราจะเป็นผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพในอนาคตค่ะ สำหรับผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้ที่กำลังจะต้องดูแลผู้สูงอายุในในบ้านเรานะคะอย่างแรกคือต้องเป็นกำลังใจให้กับผู้คนที่รับบทบาทในการเป็นผู้ดูแลนะคะ เอ่อถ้าเราใช้ใจในการดูแล อะไรทุกอย่างที่มันเกิดจากใจเราจะทำออกมาได้ดีนะคะผู้สูงอายุเป็นอะไรที่เปราะบางให้เราคิดว่าวันหนึ่งเราต้องก้าวไปถึงจุดนั้นเราจะทำทุกอย่างออกมาจากใจและทุกอย่างมันจะออกมาได้ดีแล้วก็จะทำให้ผู้สูงอายุที่เราดูแลเนี่ยมีความสุขเนาะในอนาคตเราอยากจะให้คนดูแลเราแบบไหนเราเริ่มตั้งแต่วันนี้ว่าเราปฏิบัติต่อผู้สูงอายุต่อพ่อแม่เราต่อญาติพี่น้องเราให้เป็นแบบนั้นวันหนึ่งถ้าเราก้าวไปถึงวัยที่เราเป็นผู้สูงอายุเราจะได้รับการปฏิบัติแบบนั้นกลับคืนมาค่ะแล้วเราก็จะมีความสุขกับการเป็นผู้สูงอายุ
อที่ห้าก็คือออนามัยนั่นเองค่ะ เป็นอสุดท้ายนะคะ จะเห็นได้ว่าการนำหลักห้าอนะคะ มาใช้ในการดูแลผู้สูงอายุเนี่ย จะทำให้ผู้สูงอายุนะคะ มีสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ทำให้ชีวิตในวัยที่เรียกว่าไม้ใกล้ฝั่งเนี่ย มีคุณค่าแล้วก็มีคุณภาพนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานตราบนานเท่านานเลยทีเดียวค่ะ การวางแผนเพื่อการดูแลผู้สูงอายุนะคะ ควรเน้นสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันแรก นอกจากจะได้รับการเกื้อหนุนกันแล้วนะคะ ก็ยังมีการให้เกียรติแล้วก็เคารพผู้สูงอายุเป็นอย่างมาก ผู้สูงอายุนะคะ จึงต้องการที่จะอยู่กับครอบครัวนะคะ เพราะว่าการได้รับการดูแลจากครอบครัวเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้การดำเนินชีวิตของผู้สูงอายุนะคะ มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่หากมีความจำเป็นที่จะต้องนำผู้สูงอายุมาอยู่ที่โรงพยาบาล เนื่องจากต้องการให้ใกล้เครื่องมือแพทย์ หรือว่ามีความจำเป็นเนื่องจากที่บ้าน ไม่มีผู้ดูแลผู้สูงอายุจากการที่สมาชิกภายในครอบครัวจะต้องออกไปทำงาน แผนกสิริอายุโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ยินดีให้บริการ เนื่องจากเรามีการดูแลผู้สูงอายุดุจญาติ มีสถานที่ที่อบอุ่นเหมือนบ้าน แล้วก็มีการให้บริการด้วยความยินดีและเต็มใจค่ะ ถ้ายังไงสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นะคะ เรามีสาระแล้วก็เก็บความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาแนะนำเพื่อนๆกันค่ะ ฝากแชร์คลิปนี้ต่อให้เพื่อนๆ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวดีๆกันด้วยนะคะ เราพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ